สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะ ไปส่งหลานเรียนพิเศษ ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ดอนขามค่ะ ดอนขามนะคะ จะเป็นที่ ติดกับ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะสับอ่าติดกับริมหนองหานนะคะ เป็นริมหนองหานนะคะ เป็นเวิ้งของหนองหานมา หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกตีนหนองหานนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศพักผ่อนหรือว่าบรรยากาศของพวกลูกเสือรอดออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มามามาเรียนนะคะ ก็จะมาพักอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีที่ยกยอนะคะ มีที่ยกยอแล้วก็ มีที่หาปลานะคะ ตรงนี้จะเป็นทาง เป็นทางเรือขึ้นนะคะ ทางเรือขึ้นเวลาเอา หาปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเทียบ เทียบเอ่อ เทียบลง เอาปลามาลงอะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ ที่จอดเรือเวลาหาปลามาได้ ชาวประมงหรือว่าคนหาปลาก็จะมาจอดเรือแถวนี้นะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีพ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางมารับเอาปลาไปขายค่ะ หรือว่าพวกเราที่เป็นชาวบ้านอยากจะกินปลาสดๆก็จะพากันมาคอยอยู่ตรงนี้นะคะ รออยู่ตรงนี้ ไว้ทานปลากัน ค่ะ บรรยากาศ ริมหนองหานนะคะ มันเป็นเวิ้งยาวนะคะ นะคะ เป็นที่หาปูหาปลาค่ะ เป็นที่พักผ่อนค่ะ แล้วก็เป็นที่เรียนรอดอลูกเสืออะไรเนี่ยก็จะมาแถวนี้แหละค่ะค่ะ ก็จะมาแถวนี้ก็จะไปเรื่อยๆค่ะ เป็นที่พักผ่อนค่ะสวนสาธารณะค่ะ ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะคะ หลบโควิดค่ะ หลบโควิดมาหายใจอยู่สวนสาธารณะ ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะ มีแค่คนหาปลาก็อยู่กลางน้ำค่ะ ก็มีอ่ารถที่เขามาจอดพักผ่อนรถ ขายของอะไรเงี้ยมาจอดทานข้าว ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาอยากมาพักผ่อนหรือเที่ยวหรือว่าโควิดซาซาจางๆแล้วก็ มาได้นะคะนี่ค่ะ บรรยากาศขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่พักผ่อนค่ะ มาทานข้าวมา นั่งเล่นตกปลาอะไรได้อะคะนี่ค่ะ แถวนี้ ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ขนาดแดดๆก็ไม่ร้อนนะมันมีต้นไม้เยอะค่ะแถวนี้มีต้นไม้เยอะค่ะ ค่ะตรงนู้นก็จะเป็นหนองหานนะคะหนองหานนี่ยาวไปเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็เรียกริมหนองหานค่ะ ริมหนองหาน นี่ค่ะ ริมหนองหานนะคะ ค่ะ บึงน้ำ น้ำหนองหานนะคะแถวเนี้ย ริมหนองหาน ค่ะ บรรยากาศ ไม่ได้ลงรถหรอกค่ะ ก็ท่องเที่ยวไปบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศไปนะคะ หาที่ท่องเที่ยวค่ะให้เพื่อนๆบางคนก็อยากจะมาเที่ยวนะคะ อยากจะมาเที่ยว อยากจะมาพักผ่อนก็นี่แหละค่ะ บางคนมาสกลนครแล้วเอ๊ะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองมาดูนะคะลองมาดูมาพักผ่อนดูค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนดู หาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์พักผ่อนค่ะ ก็ไม่ไปที่ชุมชนไม่ไปที่คนหมู่มากนะคะก็ขับรถมา อ่า รับอากาศ อยู่ที่ริมหนองหาน หรืออ่า ดอนขามค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีค่ะมาดูไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะมาวิ่งตอนเย็นๆค่ะ จะมาออกกำลังกายจะมาวิ่งค่ะ คนไม่ค่อยมีถ้าไปแถวสาบพังทองนี่คนเยอะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ ที่ อ่า ดอนขามนะคะ มีดอนขามดอนกระโจหลายดอนค่ะเพราะว่าเป็นเมืองพญานาคนะคะ หนองหาน ตะวันรอนที่หนองหานนะคะ ผาแดงนางไอ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะบรรยากาศนะคะ ใครมีโอกาสก็ มาเที่ยวได้นะคะ คนก็จะมาตกปลานี่ค่ะเขาจะมาตกปลามาพักผ่อนกัน แต่คนก็ไม่เยอะ อันนี้ก็มาวาดรูปค่ะ ค่ะ มาวาดรูปมาพักผ่อน อากาศดีท้องฟ้าสวยค่ะ นี่ค่ะ อากาศดีท้องฟ้าสวย ขับรถชมวิวไปค่ะ สถานที่น่าท่องเที่ยวนะคะ แต่คนนี่เงียบกริบเหมือนป่าช้าเลยค่ะ <laughs> เหมือนไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เหมือนป่าช้าเลยค่ะ <laughs> ก็ระวังค่ะ พี่พิมอยู่ในรถก็ใส่แมสตลอดนะคะ แล้วก็ อ่าแอลกอฮอล์พกทั้งในกระเป๋าทั้งในรถค่ะ ค่ะ ใคร อยากมาเที่ยวสกลนครต้องมาให้ถึงนะคะ ต้องมาให้ถึงค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากค่ะ เชิญชวนนะคะถ้าใครอยากมาเดี๋ยวพี่พิมเป็นไกด์ให้นะคะพี่เป็นไกด์ให้ค่ะ มาท่องเที่ยวได้เดี๋ยวให้โควิดหมดก่อนนะคะ ถ้ามาสกลนครลงสนามบินเลยนะคะ ลงที่สนามบินสกลนครบ้านพี่พิมติดสนามบินจะไปรับค่ะ ถ้าใครไม่อยากเอารถมานะคะ ถ้าอยากเอารถมาก็ดีค่ะ นู่นค่ะยาวไปนู่นนู่นคือ อ่า เกาะดอนสวรรค์นะคะ ดอนแม่ไม้ดอนกระจู หลายดอนค่ะอยู่นี่ไม่รู้ดอนไหนต่อดอนไหนค่ะ ลองลองดูนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่สกลนครมาอยากมาพักผ่อนนะคะ ช่วงโควิดหมดนะคะ มานะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้านะคะ อากาศดีอากาศแบบ อืมสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่ติดตามพี่พิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ